สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เรามา เอ่อจะเปิดกาชาเอา หมอกันนะครับ หมอสี่ดาวเนี่ย หมอ Ifa เนี่ย เป็นหมอซูเลียนประจำเมืองนัตลาน เทพฝ่ายแล้วแหละมาเปิด แต่ว่าเรามีการันตี แล้วเราก็กลัวออกอาวุธอยู่เหมือนกันนะ เพราะเคอร์ชิงมาเนี่ยห้าสี่ยี่สิบยี่สิบเอ็ดโล แต่ถ้าทองมาก่อนก็คงได้น้องเอโคฟิเออร์เนี่ยแหละ เดี๋ยวไม่รู้หรอ ไม่ครับจะเก็บไว้ให้สเกิร์ตแต่ไม่เป็นไรครับ เอาแค่หมอครับ ขอให้หมอมานะครับผม ไป สามสิบเอ็ด โอเค ไม่ทอง ไม่ทอง หมอมาเลย Genshin Impact แกดีกับผมที นี่ไงโอโรลอนไป <laughs> เสี่ยงเหลือเกิน นี่ ต่อไปห้าสิบเอ็ดเอ้ยสี่สิบเอ็ดโอเคยังยังยัง ไม่ทอง อย่าทองนะ หมอออกก่อนทองที
よ、
โอเค
俺は火翼の集い出身の竜医、イファだ。
รอดรอดรอด
俺のことは他のやつから聞いてるかもしれないが、先入観はなしで頼む。どんな印象を持たれてようが、
รอดแล้วทุกคน
ゼロから友達になりゃいいだけだろう。そうだ、こっちも紹介しておこう。
เย้สี่สิบเอ็ดโลมาละ
こいつは助手のカクーク。竜でありながら医者でもあるんだ。仲良くしてやってくれ。
รอให้หมอพูดจบไปเปลี่ยน มีการันตีสเกิร์ตแล้วสบายใจได้ <laughs> เย้ เย้ แค่นี้นะครับท่านผู้ชม สมใจอยาก หมอมาแล้ว
救急キットはバッチリだ。
เปลี่ยนรูปด้วยด้วยหมอ นี่เนี่ย กด กดล็อกโอโรลอนดิ ไอ้ยะ ปีสอง ขอบคุณครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราก็ได้หมอ Ifa มาสมใจอยากและมีการันตีทองให้ตู้สเกิร์ตแล้ว ขอบคุณครับ ไปเจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย
はっ。